มา ออกมาดิ นั่นไง เอา ลวงไปหนึ่ง เอา สอง skill นั่นไงที่ฆ่ามันเนี่ยเห็นไหมชื่อขึ้นมันท้าพี่1-1ไงพี่บอกไป arena ไหม มันบอกไม่ไปเพราะว่ามันบอกว่า มันบอกว่า อะไรนะ มันพูดว่าอะไรวะมันบอกว่า ไม่เสียหลุมใครจะไปพี่บอกพี่ก็เลย mark ที่มีเหรียญแดนหนึ่งวิหารสามนี่ไง ก็มาดิ เนี่ยมันไม่มีเปอร์แต่ว่ามันโดนรัวๆ โอ้ยหิบหายแล้ว TNT มันสงสัยคนเดียวพอแล้ว มันล่วง อุ้ยเหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหน้องเลือดพี่ไม่ลดเลยอ่ะ TNT ว้าวว้าวว้าว ล่วงอีกแล้วครับ เอา เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแมง เฮ้ยทำไมมันสตันสองรอบวะ ใช่ให้มันรู้ไปเลยแกวะ เฮ้ยไม่ทันเลยเฮ้ยกูกด skill ผิด สอนให้ฉันได้รู้ว่าคำว่า มาดิสัตว์มาดิมึงกับกูใครไปก็ 2,600 วีครับคูณเอาเลยครับ ใช่1,000 กว่าบาท โอเคนะหนู รู้นะ ปล่อยให้ชนะแค่นี้อย่าทำเป็นเหลิง